Fantastic Four คือกลุ่มของซูเปอร์ฮีโร่สี่คน ที่ได้รับพลังพิเศษ เหนือมนุษย์ จากการโดนรังสีคอสมิกเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของพวกเขาไปตลอดกาลประกอบไปด้วยรีดริชาร์ดวิศวกรทยาการบินปัญญาล้ำเลิศซูสตอมแฟนสาวขององค์รีด จอห์นนี่น้องชายของซูและเบนกรินเพื่อนรักของรีด ซึ่งที่มาของแก๊งสี่กายสิทธิ์นั้น มาจากความริเริ่มของมาร์ตินกูดแมนที่อยากให้สแตนลีย์สร้างทีมซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel Comics มาต้านกับทาง ดี ซี ที่ตอนนั้นออก Justice League of America ขึ้นมา Fantastic Four เกิดขึ้นจากผลพวงของสงครามเย็นที่ทำให้เหล่าผู้สร้างตัดสินใจนำการรวมตัวของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ในยุคก่อนกลับมาสานต่ออีกครั้งเพื่อสะท้อนถึงจิตวิญญาณที่กู่ก่อองค์ในยุคนั้นของพวกเขา โดยใช้เทคนิคการสร้างเรื่ององค์ให้มีตัวประหลาดกลายมาเป็นฮีโร่และการให้ตัวละครมีการโต้เถียงบ่นงึมงำกันบ้าง ซึ่งสร้างความสมจริงให้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นแม่แบบให้กับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่รุ่นน้องอย่างฮัลค์ สไปเดอร์แมน แอนท์แมน ไอรอนแมนหรือเอ็กเมนที่ทยอยกันออกมาและกวาดความนิยมจากแผงไปอย่างถล่มทลายนั่นเอง องค์ และที่แน่นอนว่าแต่ละเรื่องต้องมีวายร้าย ตัวฉกาจมาต่อกรกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ให้มันลืมกันด้วยอย่างด็อกเตอร์ดูม แมกนีโต เกเล็กทัส โลคีหรือกรีนกอบลิน ซึ่งทั้งหมดจะปรากฏอยู่ใน Marvel Universe คือมีการมาแชร์ซีน ตั้งแต่เล็กๆ จนถึงผงาดเต็มตัวปะทะร่วมกันนั่นเองกล่าวได้เลยว่า Fantastic Four คือการ์ตูนที่วางรากฐานความเป็นซูเปอร์ฮีโร่อันสำคัญและเป็นตัวบุกตลาดที่ได้ผลดีเยี่ยมจนทำให้ Marvel Comics สามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่แห่งวงการหนังสือการ์ตูนที่ครองใจคนทั่วโลกได้และยังก้าวตีตลาดฮอลลีวูดด้วยหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ต้องบอกเลยว่า Marvel มีวัตถุดิบและมีประสิทธิภาพมากขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องของ Fantastic Four ถ้าคุณชอบกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ